บ้านปลายเนิน คลองเตย วันที่ เจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด กราบทูล กรมพระดำรงราชานุภาพทราบฝ่าพระบาท ลายพระหัถลงวันที่ ห้า รับสั่งมาด้วยเรื่องเพลงมโหรีเก่า ได้รับทราบเกล้าแล้ว นุนู ทรงหมายถึงหม่อมเจ้าปลื้มจิตร จิตรพงศ์ เปนลูกคู่ใจ จะทำอะไรให้แม้แต่เล็กน้อยก็อยากให้ดีมาก ๆ เรื่องเพลงมโหรีเหนประโยชนน้อย จะประทานไปให้พิมพ์สำหรับงานพระศพพระองค์เจ้ากนกวรรณก็ไม่รังเกียจเลย จะเรียงคำอธิบายเรื่องดนตรีมโหรีส่งมาถวายทีหลัง สำหรับนุนูนั้น ขอประทานเรื่องใหม่ ต้องให้เจ็บปวดสักหน่อย พูดถึงมโหรีนึกขึ้นมาได้ ลืมทูลรายงานไป ตามที่ได้ถามชื่อเครื่องปี่พาทย์พม่าเมื่อวันไปดูลครพม่าที่วังมาแล้ว วันหนึ่งไปตัดผมที่ร้านหน้าบ้าน ช่างตัดผมเปนมอญ จึงเลยสนทนาสอบถามชื่อเครื่องปี่พาทย์มอญ เพื่อจะสอบกับพม่า ได้ความต้องกันมากตลอดมาจนถึงไท เช่น กลองเถา พม่าบอกว่าเรียก “บง” มอญเรียก “ปงมาง” ไทเรียก “เปิงมาง” ตโพน มอญเรียก “กะโพน” ระนาดที่พม่าเรียก “ปัจยา” นั้นได้แก่พาทยะเรานี้เอง คำนี้มอญเรียกห้วนเปน ปาท เปนคำต่อท้ายชื่อเครื่องหลายอย่าง จนกระทั่งปี่พาทย์ทั้งวงเรียกว่า วงปาทย์ สิ้นเคราะห์ไปที พูดถึงละครพม่านึกขึ้นมาได้อีก ได้เห็นสมุดรูปเมืองเขมรฝรั่งเศสเขาตีพิมพ์ มีหนังสือฝรั่งเศสแลหนังสือขอม บอกกำกับไว้กับรูป ในนั้นมีรูปหมู่ละครหลายรูป กำลังรำก็มี เอามายืนถ่ายเปนตัวอย่างที่แต่งตัวต่าง ๆ ก็มี ดูหนังสือขอมที่พิมพ์ใต้รูปเขียนว่า ละโขนพระกรุณา นี่มาได้ความรู้อย่างประหลาด ซึ่งไม่เคยนึกเลยว่าคำละครกับโขนนี้จะเปนคำเดียวกัน หากต่างไปตามเสียงที่เรียกแปร่งไปจากกันเท่านั้น ความประหลาดอันนี้ นำไปให้เห็นว่าละครกับโขนนี้เราคงเรียนมาคนละทาง โขนคงร่ำเรียนขึ้นมาจากทางเขมร เพราะเรียกชื่อเป็นพยานอยู่ ละครคงเรียนมาจากทางปักษ์ใต้ เพราะร้องรับลูกคู่ มีเป็นพยานอยู่ ทั้งสองสาขานี้ ต้นคงอยู่ขวา คำละครไม่ใช่ออกจากคำนครศรีธรรมราช พระบาทสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงทรงเคยวินิจฉัยว่าออกจากคำขวา ว่าอะไรก็จำไม่ได้เสียแล้ว ฝ่าพระบาทคงทรงจำได้ เมื่อสามสี่วันมานี้ได้รับหนังสือที่หอพระสมุดส่งมาสองเล่ม คือ ประชุมพงศาวดารภาคที่เจ็ด เล่มหนึ่ง ว่าฝ่าพระบาททรงพระเมตตาโปรดประทานขอบพระเดชพระคุณเป็นอันมาก หนังสือนำทางนครวัดมีรูปน่าดู เสียแต่หนังสืออ่านไม่ออก ประชุมพงศาวดารดีทุกเรื่อง คำให้การจีนกั๊ก เห็นเป็นเอก คำให้การโขลน ตรงที่ว่า ผู้ใดมาผิดเวลาให้คุมเอาตัวไปส่งให้กะหลวงพัน ทรงลงฟุตโนตว่า ส่งให้ใครตรงนี้ตีความไม่ออกนั้น จะเป็นหลวงฟันได้หรือไม่ เห็นในกรมวังมีหน้าที่ได้คุมคนโทษแลเฆี่ยนคน ก็เรียกหลวงพัน คือ พันจงใจจิต พันนิจรักษา พันพิทักษทิวา พันรักษาราตรี พันรักษาราตรีนั้น ยังได้คุมคนโทษตะรางกระทรวงวังอยู่จนทุกวันนี้ กลับมาแล้ว คงคิดถึงบางปะอินอยู่เนืองๆ ถ้าทำงานอยู่บางปะอินงานเห็นจะเปลืองดี ไม่มีใครกวน ได้ส่งเรื่องความเจ้าต๋งกับนายปาน ซึ่งตัดจากหนังสือพิมพ์ปิดไว้ตั้งแต่ต้น มาถวายทอดพระเนตรด้วยแล้ว ควรมิควรแล้วแต่จะโปรด นฤต